สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครู CHANTAPORN S. วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันในหนังสือภาษาพาที บทที่เจ็ด เรื่องความฝันเป็นจริงได้ บทนี้สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ บทนี้ชี้ความฝันอาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจ มุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ ฤหรือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุกใส เวหานอนหลับและฝันไปว่า ตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุวรรณบรรพต บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจสุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาบินร่อนลง ตรงลานกว้างหน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันไดและน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่า อะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่ เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษี ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า คงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า ลองบรรยายมาซิว่าระหว่างทางที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญ ผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นทะเลกว้าง เจ้ากลัวจะตกไปในทะเลหรือไม่ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่ แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุเสียงดังสนั่น เหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว จนร่อนลงที่หน้าศาลานี่แหละครับ พระฤาษีสอนว่า เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อยทีละน้อย ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียงสั่งเบาๆ แล้วค่อยๆดังขึ้น ดังขึ้น ทำอะไร ตั้งใจทำจริง อย่ากลัว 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 เสียงดังก้องจนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าเวหาฝันอยากเป็นนักบินจึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่งพ่อพาเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุความสำเร็จ ถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้า ค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครใครก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนคอยสะสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง เวหาคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นนักบินให้ได้ ก็จบไปแล้วนะคะ บทที่เจ็ด ความฝันเป็นจริงได้ แล้วนักเรียนล่ะคะ มีความใฝ่ฝันอะไรบ้าง อยากเป็นนักบินเหมือนเวหาหรือเปล่า ก็ขอให้นักเรียนจงตั้งใจใฝ่รู้ เพื่อที่จะทำอนาคตของตัวเองให้สำเร็จให้ได้นะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ คำศัพท์น่ารู้ เครื่องยนต์ หมายถึง เครื่องจักรที่ทำให้กำเนิดพลังงาน หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ คำต่อไป เครื่องร่อน หมายถึง อากาศยานชนิดหนึ่ง คล้ายเครื่องบินแต่ไม่ใช้เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศโดยอาศัยกระแสลมและความโน้มถ่วงของโลก มีหลายแบบค่ะ ชมรม หมายถึง ที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย ดาวฤกษ์ หมายถึง ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊สทรงกลม สามารถแผ่รังสีออกได้รอบตัว เช่น ดาวเหนือ ดาวลูกไก่ ดาวจระเข้ค่ะ ต่อไป ตอร์ปิโด หมายถึง เครื่องกลจำพวกลูกระเบิดที่ปล่อยให้แล่นไปในน้ำเพื่อทำลายที่หมายในการศึกค่ะ ต่อไปสกี หมายถึง กีฬาอย่างหนึ่งใช้แผ่นไม้แคบๆสองแผ่นสำหรับสวมเท้าของผู้เล่น บรรลุ อ่านว่าบรรลุนะคะ หมายถึง ถึง สำเร็จ ต่อไปค่ะ บรรยากาศ คำนี้อ่านว่า บรรยากาศนะคะ หมายถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆค่ะ ต่อไป อากาศยาน อ่านว่า อากาศยาน หมายถึง เครื่องนำไปทางอากาศ ยานที่แล่นในอากาศ เช่น เครื่องบินค่ะ อ่านเพิ่มเติมความรู้ คำที่มีฤรือ นักเรียนคะ ฤตัวนี้อาจออกเสียงเป็นริได้นะคะ เช่น คำว่า ฤทธิ์ อ่านว่าฤทธิ์ ทฤษฎี อ่านว่า ทฤษฎี ฤตัวนี้อาจจะออกเสียงเป็นฤ เช่น ฤดู อ่านว่าฤดู ฤาษี อ่านว่าฤาษี พฤศจิกายน อ่านว่า พฤศจิกายน พฤษภาคม อ่านว่า พฤษภาคม พฤหัสบดี หรือพฤหัสบดีนะคะ หรือออกเสียงเป็นเรอ เช่น ฤกษ์ อ่านว่าฤกษ์ รือ ออกเสียงเป็นรือ เช่น ฤาษี อ่านว่าฤาษีค่ะ ต่อไปเป็นงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามท้ายบทเรียน ความฝันเป็นจริงได้ ในแบบฝึกทักษะภาษา หน้าที่ หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด ในข้อหนึ่งใหญ่อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม มีด้วยกันอยู่ แปด ข้อนะคะ อ่านคำถามและเขียนตอบลงไป ส่วนในข้อสองใหญ่นะคะ บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะที่หายไปลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งเขามีรูปภาพมาให้ นักเรียนแค่เติมคำลงไป น่าจะทำได้นะคะ และให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษาต่อนะคะ ในหน้าเก้า เอ่อ หกสิบเก้า และหน้าเจ็ดสิบ ในข้อที่สาม ให้อ่านปริศนาคำทาย แล้วเติมคำที่มีรึ รือ ลงไปในช่องว่างนะคะ อ่านคำถามก่อน ฉันคืออะไร บอกใบ้อากาศ ร้อนหนาวฝนสาด เปลี่ยนเวียนครบปี อันนี้จะเป็นคำที่มีรึรืออะไร เขียนตอบลงมานะคะ และสุดท้าย กิจกรรมท้ายบทเรียน คุณครูขอให้นักเรียนบอกอาชีพในฝันที่นักเรียนอยากจะเป็น พร้อมกับให้เหตุผลประกอบกับคุณครูด้วย เขียนแสดงความคิดเห็นมาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมหลังจากที่นักเรียนบอกอาชีพบอกเหตุผลเรียบร้อยแล้ว วงเล็บชื่อ ชั้น เลขที่ มาให้คุณครูเพื่อให้คะแนนด้วยนะคะ สำหรับบทเรียนนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในบทต่อไป สวัสดีค่ะ